สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพรนั่นตื่นเช้ามาอากาศหนาวมาก ยายพรก็เลยต้องมาดังไฟผิงพี่น้องจ้า ชีวิตอ่า เมืองนอกก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง อันนี้มันเป็นบ้านชัมเมอร์เนาะจ้ะ มันก็เลยมีเตาแบบโบราณอยู่ เตาผิง เตาผิงแบบโบราณนะคะ มันก็ทำความอุ่นได้อยู่ได้พี่น้องประหยัดไฟจ้ะ นอกบ้านฝนตกพร้อมอากาศเย็น มันเริ่มหนาวแล้วค่ะ ตากผ้าก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ยายพรตากผ้าพร้อม <laughs> ชีวิตต่างแดนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะบ่สะดวกสบายคือเมืองไทยหรอกพี่น้อง เนี่ยซักผ้าแล้วก็จะมาตาก เพราะว่าอัน อันบ้านยายพรบ่มีเครื่องอบเนาะจ้ะ มัน มันบ้านหลังน้อยห้องน้ำมันวางที่เครื่องซักผ้าบ่ได้จ้ะ มันก็เลย ก็เลยต้องมาตากในบ้านนี่แหละ อ่า มันก็สิได้ความเอ็นอีหยังก็ บางทีมันก็สิมาจากไอ้นี่ด้วย ความความร้อนมาจากเครื่องทำความร้อนด้วย มันก็จะทำให้ผ้าเราแห้งเร็ว นี่จ้ะ ไอ้เครื่องตัวนี้มันก็สามารถทำความอุ่นได้นำ ทำความร้อนได้นำ โอ้บ่แม่นเว้าผิดตัวเนาะ มันเป็นแอร์ อันเวลาหน้าร้อนก็เปิดเป็นแอร์เย็นได้จ้ะ เวลาหน้า หน้าหนาวจั่งซี้ก็คือเปิดเป็นเครื่องทำความอุ่นได้ แต่มันก็เก่าแล้วจ้ะ เก่ามาก แต่มันก็กินไฟนะเนี่ย เครื่องเนี้ย แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เฮาสิย้ายแล้ว <laughs> ก็คือขายบ้านได้แล้วพี่น้อง ก็เลยสิ รอพุ่นละเดือนกุมภาพุ่นละ คนใหม่เขาเจ้าก็สิย้ายเข้ามา พวกยายพรก็สิย้ายออกแล้วจ้ะ หาบ้านใหม่อยู่อยู่ มันสิไปอยู่ในป่าเนาะบ้านนี้ เนี่ย นี่แหละจ้ะชีวิตวันหยุดค่ะ วันหยุดก็จะประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย มื้อวันหยุดเนาะจ้ะ ก็สินี่ละตื่นมาเบิ่งทีวี เบิ่งทีวี จุดไฟผิง อากาศมันบ่ดี อากาศมันฝนมันตกจักหน่อยก็สิออกไปเบิ่งบ้านที่เขาเจ้าลงประกาศขายไปเบิ่งดู ว่ามันราคาถูก แต่มันอยู่ไกลเหลือเกิน เดี๋ยวต้องไปเบิ่งดูมันเป็นตาบ่ คันไปอยู่ไกลก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะจ้ะ อันอยู่ใกล้ๆนี่โอเค อยู่ไกลก็แพงพี่น้อง เขตสตอกโฮล์มนี่มันราคาแพง เดี๋ยว ยายพรไปเตรียมตัวก่อนจ้า เอาคลิปเอ่อ นี่นะเตาผิงมาให้เบิ่งพี่น้อง สวยๆนะยายพรชอบนะเนี่ย ครับ มันก็อุ่นเนาะพี่น้องมันก็สิมีอัน เนี่ยเด้อ เนี่ยความร้อนมันจะออกมาตรงนี้จ้ะ ห่อนเด้อพี่น้องมันสิอายอุ่นออกมานี่ไหม แต่ตรงนี้ไม่ร้อนนะคะตรงนี้ไม่ร้อน ตรงนี้บ่ห่อนพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีเลยเนาะ แต่ตรงนี้มันจะมีความอุ่นๆออกมากระจายออกมาแม่จ้ะ นี่จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เขาจะมีแบบว่าสมัยใหม่เขาจะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะจ้ะแต่เป็นภาพคือจังมีไฟขึ้นแล้วแต่เป็นไฟฟ้าแต่อันนี้ของจริงค่ะใช้ฟืน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายพรกะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ใส่ฟืนอีกนะคะโอ้ย ฟืนฝรั่ง <laughs> แล้วก็จะใส่ฟืนลงไปอีกนะคะ นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> นี่จ้า